ด้วยครับผมนะแอดมิชชั่นพวกไฟครับผม โอ้โห แม่เจ้า เสียงดีจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ อ่า Kemper นะครับ Profile Amp เลยเลยกันนะครับอ่ะตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่น่าใช้มากๆ หลายๆคนเนี่ยนะครับนะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาเขาอยู่นะ และที่เหมือนคือเบาด้วยนะ เบามากเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่แบบไม่ไม่ได้หนักเลยนะฮะเห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือแบบว่า พวกแอคหรือว่าพวก Line Six อะไรพวกนี้หนักกว่านะครับนะผมบอกได้เลยว่าเบามากเนี่ยครับคือแบบเนี่ย ยกได้เลยนะครับ แบกไปไหนได้สบายนะครับนะคือเรียกว่าขายไอเดียกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ประมาณนั้น Output Input ครบ เรียกว่าระดับห้องอัดระดับโลกเลยได้เลยตัวนี้นะครับ บอกว่าครบได้เลยนะครับ ทั้งแบบว่า Send Return ออก แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ ซ้ายขวา โอ้โห อะไรมันเยอะมากๆอ่ะ คือคือคือไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับนะแผงหลังคือแบบ โอ้โห คือคุณจะเล่นรูปแบบไหน โฟร์ Cable หรือจะเป็น True Cable ออกซ้ายขวาไปออกมอนิเตอร์ไปออก Output อ่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ามิกเซอร์จะตัด นะครับสัญญาณนะครับภาคเอ่อ cabinet ณขณะที่ต่ออ่า input เข้าหัวแอมก็ได้อีก โอ้โห มันคือมันเยอะจริงๆ ตัวนี้ทำได้แบบ โอ้โห เยอะมากๆนะครับทำได้กว้างขวางนี่แหละเป็นเขาเรียกว่าสุดยอดเอฟเฟกต์ระดับโลกเลยนะครับอ่ะโอเค นี้ผมก็มารีวิวเสียงให้ฟังแล้วกันเนาะอ่ะโอเค เสียงแรกเป็นเสียงอะไรเอ่ย จริงๆแล้วเนี่ยมี push switch ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาตใช้มือกดนะครับขออนุญาตไม่ใช้เท้าเหยียบอ่ะนะเราสามารถจะกดได้เลยเนี่ยเวลาเราจะเอาอะไรเข้าเอาออกเงี้ย เห็นไหมครับ สามารถจะกดได้เลยอ่ะอาจจะปิด delay ปิด reverb ก็ได้เงี้ย เห็นไหมครับ โอ้โห แล้วแอมที่ให้มาคือมันสมจริงนะครับ เรียกว่าสมจริงนะ เรียกว่าไม่เหมือนดีกว่า เดี๋ยวจะเกิดประเด็นดราม่ากันนะครับ เรียกว่าสมจริงดีกว่าเนาะ อ่า แอมที่ให้มาคือ feeling เนี่ย เนี่ยนะครับ คือมันดีตรงที่เราไม่ต้องยกแอมที่เราชอบจากบ้านไปเล่น คือดูดจากหัวแอมได้เลย ภาษาชาวบ้านเรียกดูดจากหัวแอมนะ ภาษา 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 ภาษานี้เรียกว่า โปรไฟล์นะ โปรไฟล์คือดูดนะครับ หรือการจำลองเสียงจากหน้าตู้ที่เราชอบเข้ามา ผมทำเขาเรียกว่า ทำเคยทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ประสบผลสำเร็จดีมากนะ เรียกว่า
ไม่ต้องลบเนี่ยขี่มาดิ
ไม่ใช้คำว่าเหมือนแล้วกันนะ ใช้คำว่าคล้ายคลึงดีกว่านะ เดี๋ยวจะเกิดประเด็นกันเนาะ อ่า ผมใช้คำว่าคล้ายคลึงนะ อ่า โอเค เข้าใจตรงกันนะ อ่า แต่คล้ายคลึงเลย <laughs> feel ลง feeling นี่คือแบบได้เลยนะครับนะ อ่า โอเค ก็รีวิวให้ฟังกันคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ หลายๆคนเนี่ยเคยจะได้ฟังมาแล้วแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นฉบับภาษาไทยบ้างเนาะ อ่า โอเค คือมาเห็นหน้าตาเงี้ยคือทุกคนถามว่า เอ้ยมันเล่นยากไหมพี่ เล่นง่ายมากนะ คือคุณจะเอาอะไรเข้าออก คุณคุณเนี่ย คุณกดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปงงกับหน้าตามัน หน้าตามันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรขับยานเครื่องบินอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย คือคุณจะเอาอะไรเข้าออกเนี่ย สมมติว่าคุณกดเนี่ยนะครับ เนี่ยมันปิดหมดเลยนะครับ เนี่ย อ่ะ ปิดทั้งหมด คุณจะเอาแอมเข้าใช่ไหมอ่าโอเค คุณกดนี่เลยครับ track แล้วก็กดแอมกด cabinet อะไรเงี้ย เนี่ย คือแค่นี้ แล้วถ้าคุณจะเอาอะไรเพิ่มเติม คุณก็แค่กดค้างสมมติ cabinet นะครับ เลือกได้กดค้างไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนสีไปนะ ให้คุณเลือกแล้วคุณก็กดที่บาวแล้วก็หมุนที่บาวแค่นั้นเองครับ แล้วก็เลือกได้เลยเห็นไหมทำงานง่ายนะไม่ไม่ยากนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับบางทีบางท่านเอ๊ะไม่ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยยากเปล่าอะไรเงี้ยไม่ยากนะง่ายมากนะครับอ่ะสมมุติเราจะใส่ modulation อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถจะกดได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ อ่ากด อ่าเดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านะครับ เราสามารถจะกดได้เลยอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็กดมานี่ นะครับนะ มันอยู่ที่เรา ว่าเราจะแบบว่า เอาอะไรเข้าเอาอะไรออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะบางทีก็แบบว่า มันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ยากไม่ยากไม่ยากจนเกินไปนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ อันนี้มันขึ้นว่าอะไรเอฟเฟกอะไร ครับ อ่ะเสียง clean ผ่านไปแล้วครับสำหรับเสียงแตกนะครับ เรียกได้ว่าสะใจชาวล็อก คือมันเหมือนแล้ว ไม่เหมือนดีกว่า เดี๋ยวจะเจอดราม่าเดี๋ยวครับ คือมันคล้ายคลึงกับแตกแอม เพราะว่าผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยทุนเดิมผมเป็นคนชอบแตกแอมอยู่แล้วนะครับ เนี่ยคือมันได้เลยได้ feeling เลยนะครับอ่ะลองปิด reverb ดูนะ โอ้ยไม่ธรรมดา อ้าว นะครับต้องขออภัยนะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนสายใหม่นะ นะครับอ่ะโอเคนะครับ เห็นไหมครับเสียงตรงเสียงแตกนี่คือแบบมาเต็มมากนะครับ คือแบบว่าโอ้โห คือได้เลยแล้วกดทรงกด save นี่คือกดง่ายๆนะครับนะกด สองสามทีบ้างอะไรบ้างเขาจะให้เปลี่ยนอะไรของเขาเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะก็แล้วแต่เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นแตกๆแบบว่าชาวล็อกแบบหนาๆ gain เยอะๆ แล้ว noise gate โคตรดีเนี่ยนะตัดเสียงจีเนี่ยคือเนี่ยเอามือปิดนิดเดียวเห็นไหมครับอ่าถ้าเป็นอันอื่นนี่อีทอีทวาร์ดแล้วแล้วที่สำคัญคือถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยเอาเนี่ยมาจ่อนี่คือบอกโหแบบว่า นะครับเขาเรียกว่ามี feedback ด้วยนะถ้าไม่มีอ่าถ้าเดี๋ยวนะเห็นไหมถ้าถ้าผมปลดอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ noise gate ออกนะครับดูนะฮะ อ่ามีการหอนมีการ feedback เขาเรียกว่า feedback เหมือน amp จริงๆเลยนะครับนะเวลาเราหันตัวกีตาร์เข้ามันเนี่ยนะครับมันมันหอนแบบ แต่ต้องเปิดดังๆหน่อยนะฮะให้ได้ระดับของเขาเนี่ยมันหอนเลยนะครับ นะครับโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะอันนี้แบบว่าเป็นโซโล่นะ โอ้โหแม่เจ้า เสียงจะดีไปไหนวะเนี่ยอันนี้แบบว่าโซโล่แบบว่าเขาเรียกว่า เบาๆนะโซโล่แบบเพลงเบาๆ gain ไม่เยอะมาก โอ้โห delay reverb มาชัดๆนะครับโอ้ยไม่ต้องขายแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหจริงๆเอาจริงๆก็พูดเรื่องจริงมันดีมากนะครับอ่ะต่อมาเป็นโซโล่แบบ อันนี้ gain จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วที่สำคัญคือคุณสามารถจะเนี่ย ระบบก้อนอะไรพวกนี้นะครับคุณสามารถจะใส่อะไรได้เลยนะครับอย่างมันแล้วแต่เราจะตั้งนะผมไม่แน่ใจว่าผมตั้งอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะเนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกอย่างสมมุติเนี่ยอ่ะ เราจะเพิ่ม distortion เข้าไปอีกนะครับ เราจะเพิ่ม distortion เข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับคือมันแบบว่า มันได้เลยอ่ะ นะอ่ะนะครับสมมติเนี่ยสมมติผมจะเพิ่มไปอย่างเงี้ย เห็นไหมมันเพิ่มได้เลยอ่ะ โอ้โหเหลือมากเหลือเหลือกินเลยอ่ะนะไม่ธรรมดา แค่ไม่ใส่ distortion ก็เหลือๆแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับอ่าแล้วก็กด save ไปอะไรประมาณนี้นะครับ คือตอนแรกๆเราอาจจะงงๆมาหน่อยหน้าตามันเหมือนอวกาศหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือแบบไม่งงนะสามารถ copy preset ได้นะครับ copy ไปใส่อีกแบงค์นึงอะไรเงี้ยจะทำงานคู่กับ foot switch นะครับถ้าทำงานคู่กับคู่กับ foot switch นี่คือแบบโคตรง่ายเลยนะครับไหลลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาจะมารีวิวคู่กับ foot switch ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับนะอันนี้เอาแบบคร่าวๆก่อนนะเอออันนี้เอาแบบว่าพอได้ฟังเสียงก่อนนะครับนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอันนี้เอาแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ แต่คร่าวๆนี่ก็แบบโอ้โหน่าสนใจแล้ว เนี่ย อ่าประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะจัดไปนะพ่อหนุ่มรูปงามหน้าตายานอวกาศตัวนี้นะครับนะใครที่ว่า อยากได้กีตาร์เอฟเฟกต์นะครับซื้อขายแลก turn ได้หมดนะครับตัวนี้แล้วกันนะครับนะก็ คุยง่ายใจดีนะครับเป็นกันเองนะเอากีตาร์ Fender มาแลกมา turn หรือว่าจะเอาเอฟเฟกต์ multi รุ่นใหญ่ๆมาแลก turn บวกเกินอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะก็คือคุยกันได้เลยนะผมแบบสบายๆอยู่แล้วเนาะเออนะคุยกันได้นะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะอ่ะโอเคจัดไปฝากร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะกันนะครับอ่ะร้านนี้แล้วก็ใครอยากจะ มีเสียงเอฟเฟกต์ที่แบบว่าดีๆเทพๆนะครับใครอยากเข้าคอร์สพูดง่ายๆเนาะใครอยากเข้าคอร์สปรับหน้าตู้ปรับกีตาร์นะครับ setup แล้วก็ปรับเอฟเฟกต์ต่างๆเหล่านี้ delay ค่าเท่าไหร่ reverb เท่าไหร่หล่อๆไงพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บอกได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับนะเพียงเขาเรียกว่า คุณภาพเนี่ยเขาเรียกว่าประสบการณ์หลักล้านนะ แต่เอามาให้คุณจ่ายเพียงแค่หลักร้อย โอ้โห บอกตรงๆว่าโคตรอยากเข้าจริงๆนะครับ ขอให้คุณได้เข้าเลยคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีมากๆนะครับ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ โอเคครับผมอยากเทพมาจัดไปได้เลยนะครับนะ แถมคอร์สเรียนกีตาร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่คอร์สปรับเอฟเฟกต์เดียว คือคอร์สเรียนกีตาร์บวกคอร์สปรับแบบบวกกันนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โคตรคุ้มจริงๆ คือบอกได้คำเดียวว่าโคตรคุ้มจริงๆครับนะคุ้มมากๆนะครับ อ่ะ โอเค จัดไปครับผม